สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ PS Auto Car วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ Captiva นะครับ เครื่องดีเซล 2.0 นะครับ เกียร์ออโต้ ตัวนี้นะครับจะเป็นออปชั่นตัว LT นะครับ มีบันไดนะครับ มี rack หลังคา รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ มีริ้วรอยบ้างครับตามการใช้งานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาชมสีสันรอบๆคันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 4 wheel ด้วยนะครับ ใครหารถแคมปิ้งอยู่นะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะครับ นี่เดี๋ยวไปชมภายในกันดีกว่าครับ ภายในคันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบาะคนขับนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แอร์แบ็กคันนี้จะมีแอร์แบ็ก4ลูกนะครับพวงมาลัยด้านคนนั่ง แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คันนี้ไมล์วิ่งไปที่ 190,000 กว่ากิโลครับ
ราคาถูกและจะประเมินก่อนที่
นี่ครับ เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ
อะไรที่ทำได้ก็จะเร่งทำเต็มที่
เป็นแอร์ระบบดิจิตอลครับ
ดูแลผู้บริโภคผู้ประกอบการเกษตรกรทั้ง3 ฝ่ายให้เต็มที่
เบาะไม่มีขาดนะครับ
มาปิดท้ายข่าวกันที่พยากรณ์อากาศ
เดี๋ยวไปดู ห้องโดยสารแถว2กันบ้างครับ
ครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
นี่นะครับ เบาะไม่มีขาดเช่นกันนะครับ นี่ รถภายในภายนอกสะอาดสะอ้านดีนะครับ
ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านทิศเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะที่
นี่ครับ เบาะ แถว 3 นะครับ มีแอร์ตู้หลังนะครับ
ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ
คนนั่งหลังเย็นสบายแน่นอนนะครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาค
ไปเปิดฝาท้ายมาดูนะครับนี่ คันนี้นะครับ น็อตกระโปรงน็อตฝาท้ายยังไม่ขยับเลยนะครับ นี่ เบาะตัวนี้นะครับ พับลงไปได้เรียบนะครับ
น้ำท่วมฉับพลัน
เป็นเอกลักษณ์ของ Captiva เลยนะครับ เก็บของได้ยาวเลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ห้องเครื่องนะครับ
แล้วกลับมาติดตามรับชมข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา 23 นาฬิกา
นี่ครับ คานหน้าเดิมครับ รถได้เดิมนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ ไม่มีไอนะครับ รถสวยเลยคันนี้นะครับ ใครหาใช้งานอยู่นะครับ Captiva คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ขอบคุณครับ